ยังอีกเนาะวันนี้นะชัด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  กูได้ถึงอัด
โมเอ็นอัดอันองมันอุดอุดอุด
กูได้อุดเอียงเอียงหัว
โมเมนอุด อุด
โอ้ย
โอ้ยบอกมามันอังเอียงอะมออู
โอ้ยอูเนาอ๋อ สองแปดด้วย ผม อุ้ยปกติก็เป็นบ้าเนาะดิดอันนึงอันนึงเอานึงขอนึง
ไผ่มีไผ่สีแบง
มึงแปะด้วยนี่
โอ้ยหมายถึงแบบมันจง
ค่าขึ้นบ่คือค่าลง
เอาอ้าวองค์ไงมึงอี
ฮะ มันต้องถึกตีเวทีน้องกูไปจัดการมันเดี๋ยวนี้อีไปกระซ้างเหรออย่ามาโยมน้องกูเด็ดขาด
เอาไง
เฮ้ยทางนี้
อัน องอันว่า อัง
โอ้ยใจกูฉีกขาด
อัน อันของ
มันฝังหมากกระป๋อง
ไอ้กู
เอาละเจ้าคือรู้ป่ะนี่
กูเลยอ่านบทมั่งกัน บ่มีทางถ้ามันบ่บอกกู มันต้องเป็นของมีค่าแน่นอนมันรู้ว่ามันสิเป็นเพชรพลอยทอง
บดเฮ้ยมันจิต่ำกังเนี่ยโว้ย
ไปหาเอาเลยทุกสิ่งทุกอย่างกูไปทิมไปหันไว้แล้วของไว้สั้นไม่นั่นไม่ยังอ่ะ ถ้ากูหู้ ว่า ถ้ากูหู้เขาต้องไปสืบให้ได้
ปวดขา
ว่าไผเป็นคนปวดขา ว่าไผเป็นคนสืบ ว่าไผเป็นคนเสียง ไปลุกเฮ้ย สอลุก ไปสืบมา
หนาว น้ำแหน่น้ำดู
มีอีหยัง
อ๋อจงไม่เห็นยังอยู่ไหนมันจง
โอ้ยมารดน้ำให้เมียนวล
เฮ้ยยังนั่นน่ะ
เนี่ย มึงสงสัยยังกู
เนี่ยบ่แบ่งน้องแบ่งนุ่งเลยเนาะขอคำเดียวคำโปมๆคำนึง
คำหยังมึงมีดอก
อ๋อเนี่ย อามาราซาสกิ
โอ้ย
อองคุยอะไรอ่ะ เจ้าบ่แบงมันบ่ขอยสิบอกแม่ยายนวลแท้เกือบอยู่ไสล่ะ
แม่ง
ขอยสิฟ้องอ้ายเจ้าเหม็นแล้วกูจับเรียนกูลงน้ำแล้วแม่ง คักแมนก็คักคักก็ขี่
มึงมั่นใจได้ว่ามันสิฝังแนวหมู่นี่
โอ้ข่อยไปเห็นฝ้อยในยามมันน่ะขอจะค้ำมันก็บ่ให้
เป็นใจเหงาเนาะ
ไว้ฝ้อยอันบักใหญ่มันเอาไปรีสูบอยู่ผู้เดียว
โอ้ยกูบ่เสียกูบ่เสียอาตูน้องกูเดี๋ยวกูไปเบิ่งเอง ขออย่าแพ้อย่างที่กูคิดเด้อ เฮ้ยไม่ยังอ่ะ ที่กูเศร้าบ่ได้ซุมื้อนี่ก็ย้อนว่ากูติดนี่ล่ะน้องเอ้ยแนวพวกนี้มันต้องใส่เงินฐานะเฮาบ้านเฮามันก็บ่ดี
คือมัน
เฮ้ยมึงฟังกูก่อนนี่ล่ะย่ำกูย่ำกูสอนเพียงกูฟังความกูบักเย็ดเข้แม่งนี่
เรียกจะมา
เออนั่นล่ะ
คือมัน
มึงฟังกูก่อน มือไม่ใส่ถุงกับพ่อ
รู้จังได้ กูสาเสียงไว้
บ่รู้เรื่องใดของไงบ่นี่ มือไม่ต้องค่อยๆเรียนเดี๋ยวแม่งก็หลอนใหญ่อำเภอยกอำเภอกูหนีอีกแห่งใดยกให้เฮายกสวนกูหนีอีกบรรลุน่ะป๋องน้อยๆกับพ่อใส่แค่ถุงคันสิเรียนบอกกูนำป๋องใหญ่บ่นี่ใส่บังดู แองป๋องแดงซะด้วยเขามีแต่ป๋องทองฟ้าทองป๋องเขียวไอ้เฮียนี่เล่นของนอกเลยลาอะไรน้อง
โอเคไป
โอ้โห
มันเจ็บเป็นห่วงนั่นแหละ
จง
มาโจ
สู้นี่ มาโดนเก่าซื้อ
อันนั้นเอาอี ไอ้ยังไอ้ยังอ๋อไอ้ยังไอ้ยัง
ไปหาลาบมาดู
บอกไปยังไง ดอเธอของฉันเกมนี้ผมกำหนดไว้แล้วข้าเลือกเจ้าบักสัง
ขนาดอยู่ไก่มันยังถือกินอ่ะ
นี่จะเฝ้าข่อยว่าก่อนบนข่อยก่อนเป็นข่อยไม่เห็นอย่างนี้
นี่มึงก็เบิ้งนี่แหละออกมันบอกเองของมันก็ไม่รู้แดะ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 อยู่นี่
ไหนมาเบิ้ง
เมื่อ这人
เดี๋ยว มึงบ่แมันเจ๊กมึงไป
哎，一二五哎五二五一五一五一五，别别别别别什么不是嘣嘣嘣嘣，ตุ่ม ว้าว
ก็ดีดิ
เฮ้ยคำบอกมันนี่เนื้อหาดี ลึกซึ้งแบบกินใจอ่ะความหมายนี่
กินข้าวบ่
สุดยอดนะโอ้ ไปแปลแล้ว
เอาอีกแล้วผมกับ
เหี้ย
ข่อยหูแล้วว่ามันเว่าหยังซ้ำนี่ก็ฟังบ่รู้เรื่องนี่ล่ะได้ยินข่าว
เฮ้ยมันคือแปลออกว่ะ
ๆก็มันเว้าเด้บางอย่างนี่
บ่
แมนก่อนที่เขาฉี่ไปหามันว่ามันเป็นใบดิ
บ่
แมนรุด
โอ้ยซ้ำนี่ก็ฟังบ่ออก
โอ้ยไอ้ออกอาอันอังอบไอ้
บอกแล้วมีโกกตะไคร้
หรือมันปีนกกใหม่
ปีนของไม่
บ่แมนเอาดีๆเอาดีๆรอบนี้ข่อยจริงจังแต่ว่าจิงโจ้มันสิยืนสองขา
แมนแต่สี่ขานี่สิเป็นจิ้งเหลน
เอาสักที่เอา
ขอเสียงดนตรีแบบจริงจังรอบนี้ข่อยหู้แล้ว
กันติดตลกอีกกูหยุงใส่เลยแตกอ่ะ
มันฝังศพไว้
เฮ้ย มันที่ขาปิดปากคอย
จะร้องทำไมเนี่ย เขาสิปล่อยคนแบบนี้ไว้ในหมู่บ้านนี่มันบ่ได้
ชิงช้านะ
เขาต้องไปจับตาเบิ่งมันแล้วเดี๋ยว ข่อยเมาน้ำอยู่ ของข่อย
มันมาแล้ว กูฟื้นไอ้แบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสู ใจเย็นเนาะ มีแต่น้องแต่น้องมีแต่ไอ้แต่ไส้กูหูจักกับการจอมกู หูจักกับการจอมพะโลการจอมพะโล
เดี๋ยว
มันบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้วกูเป็นห่วงมึงเด้นี่มึงแค้นหยังเขามึงบอกไอ้ได้บอกไอ้ได้ทุกเรื่องน้อง
จะฟ้องท่านเลวุฒ
มึงเฮ็ดเองครับท่านเลวุฒอีหยัง
มันเหมือนจังสัน
เฮ้ยมึงจะฝ่าบอกสอนผู้ใหญ่ไม่ได้กูสอนน่ะนี่แหละกูบอกกูสอนมึงเป็นหยังกูมาฟังกู
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ใจเย็นใจเย็น
มึงใจเย็น กูดูแลเอง
โอ้ยเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาล้มแล้วไฟมาล้มแล้วไฟอาวุธแน่เลยนะเฮ้ยเฮ้ย ยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของกูตัวนั้น
เฮ้ยมันจมแล้วมันจมอีกแล้วตุกอีกแล้วอ่ะเฮ้ย ค่อยค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นยัง
สิออกทะเลกูสั่งเรือ
ตัว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มึงเป็นยังอ่ะ
เหรียญบาท สองเจ้า
ยอดมุก5 บาท 10 บาทเป็นได้แล้วน้องกู
5 บาทกับพ่อ10 บาทกับพ่อถึงบาทเดียวมุกบาท2 บาทมันยังเล่นน่ะ
กล้าเนอะกล้ามากเก่งมากขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยให้รถไกลก่อนเสียงเขา
โอ้ย
ไอ้ไปซอยปัญหาเนี่ยมันโจกปากลายเหี้ยว่าได้ไงเออไปนะพี่
ยัง หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ไว้ขาย
ไอ้โอ้ยไอ้ไอ้เอาเออเอาเอาเอาอีไอ้ไอ้อุ่นไอ้ไอ้อุ่นเออโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอียงนี่เอียง
นี่ แหกตาเบิ้ง
มึงเหี้ยงวะ
บ่ได้ฟังไผบ่ได้เสพบ่ได้ร้อนเจ้า บ่ได้หยัง
คนเบิ่งบ่ได้หยัง
เบิ้งเสียได้เบิ้ง
สูงแดง
เฮ้ยระเบิดอยู่นี่
ช่วยกูด้วย เรือขาดเรือจมเรือลม
ไปดีละตายรถเจ้านะ
แม่นแม่น
ใครเนี่ย
แหลม
แหลมไหน
แหลมขายควาย
กูมากันแค่นี้
ไปแม่ไปแม่
ไปไหม
ไอเออเออไออาร์ไอไอไอ
เอา
เฮ้ย
ลง
มาลงมา
โอ้ยขี่แมงอยู่เบิดมือโอ้
เฮ้ย
แล้วถนน
เลยต่อ
ถนนของมัน
มันให้มีบทซ้ำนี่ยังไปหยาดมันบอก
สวัสดีค่ะ สโหน่น้อยป่องงามยินดีให้บริการค่ะ วันนี้คนเยอะหน่อยออกมาทีไรก็เจอแต่คนเดียว ไม่หนุกเลยว่างงจริง แต่พวกพี่ๆอ่ะให้ทำอะไรหรอ นั่ง drink entertain หรืออะไรคะ
อุ้ยเธอสิไปเอ็นผู้อื่นจังไหนเฮาเก็บเธอไว้เอ็นเฮาผู้เดียวได้ไหมนี่
เอ้ของดีเก็บไว้ผู้เดียวดิ
ไปไปไป
มีชีเรียนได้หนังวะ
ปืนปืนปืน